โอเคก็ สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมคนเดิมครับบูมบาย Channel ไอที วันนี้เราก็มาเล่น KITS PVP หนึ่งหนึ่งนะครับ มา เริ่มกันเลย โอ้ย มาสิครับ เดี๋ยวผมจะใช้ธนูครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหลกแหลกแหลก โอ้ยตาย โอ้ยแหลกอะ แหลกมากเลย ค่อนข้างแหลก แต่ผมก็ PVP ไม่ค่อยเก่งนะครับ บอกไว้เลย มาแล้วฆ่ากันยังไงวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ใจเย็น บอกว่าใจเย็นไง ใจเย็นไง โอ้ย ทำไมมันหน่วงอย่างเงี้ย เล่นสามที แพ้สามเลยเหรอ เอา เอาเอาหน่วงหน่วงหน่วง
ผู้ป่วนก๊วนกวน
โอ้ยหน่วง โอ้ย ไปให้เขาตีทำไมวะน่ะ เอ้ย เอาเอาหาย เอา
กบ
โอ้ย เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่บ่าวใจเย็นพี่บ่าว ใจเย็นพี่บ่าว โอ้ยผมนี่ PVP กากมากเลย แหลกก็แหลกวาร์ปก็วาร์ป ตีรัวๆเลย โอ้ยหันหันไปไหนวะเนี่ย โอ้ย เอา โอ้โอวาร์ปมาตีครับเอา เน็ตครับเน็ตนะ ถ้าผมกากก็ขออภัยฮะ หน่วงมากเลยอัดเนี่ย
มัน
โอ้ตายยอมหน่วง อ๋อ วาร์ปอีก เวรกรรม โอ้ย ไอ้พวกนี้ พี วี พี เก่งอะ โอ้ย โอ้ยใจเย็นวาร์ป โอ้ยแหนกโอ้ย โอ้ดับ ขอจบคลิปไปก่อนไม่ไหวแล้ว บายครับ